ดูให้เห็นชัดเจนมันก็สบายที่ดูลมเข้าลมออกมันไม่ได้แบกไม่ได้หามตรงไหน ไม่ได้ซื้อสักบาททำไมจะดูไม่ได้ มีแต่กิเลสแต่ดูไม่ได้โรคภัยไข้เจ็บ โควิดโควิดกี่สายพันธุ์ไม่เข้าถึงใจ ไปถามที่ผู้ที่เป็นเป็นถึงไหน ใจไม่ป่วยหรอก มีแต่ตัวปูดตัวเน่าตัวเฒ่าตัวแก่เนี่ย ผู้มาทำข้อนี้ให้มาตกมาดู เพราะอะไรล่ะ ก็ท่านไม่มีลม ถ้ามีลมอยู่ไม่ตายแน่ คำตอบของพระเจ้าก็มีอยู่แล้ว ไม่เอาคนเราชอบยุ่งเรื่องง่ายๆอย่างนี้ไม่ทำไปหาเรื่องยุ่งๆ ถูกไหมล่ะพระเจ้าสอน ธรรมของพระเจ้าได้ตรัสรู้แค่ลมหายใจเข้าออกอนาปานุสติแต่ยากที่สามัญชนคนธรรมดาจะ รู้ได้ อ่าเห็นไหม เพราะอะไรจึงรู้ไม่ได้เพราะคนเราชอบยุ่ง อ่า มาเอาโน่นเอานี้มาเสริมโอ้ยพระฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นั่นแหละชอบยุ่ง เข้าใจดูดิ เคยเทียบทั้งคนนะ ทำนรกรอบ